คลิปตอนที่กลับไทยเนี่ยยังไม่จบนะทุกคนคือเราถ่ายคลิปไว้เยอะมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ตัดให้ทุกคนดูนะ ก็เลยจะมารีบตัดแล้วก็รีบลงให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทริปถัดไปแล้วก็เลยรีบมาลงนะคะ นี่เป็นวันที่เราเก็บของกลับจากกรุงเทพแล้ว แล้วก็มาบ้านพี่สาวนะคะ ซื้อขนมครกกินนิดนึง แล้วก็ขับรถกันมาที่สวนสามพรานนะคะ พามิกกี้มาดูช้างนะ เพราะว่ามิกกี้ชอบสัตว์เนาะ เราเคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละ ว่าความฝันนะอยากทำงานในสวนสัตว์ อยากทำความสะอาดคอกสัตว์อะไรเงี้ย
Gefällt dir?
Ja, wir haben ja noch nichts gesehen, fängt ja gerade erst
นี่ขนาดยังไม่ได้ดูนะ หน้าตายังมีความสุขขนาดนี้ แล้วก็ตอนที่ระหว่างดูก็คือมิกกี้ก็คือสนใจดูมาก ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหัวเราะคิกคักนะ มีความสุข เพราะว่าคือนางชอบช้าง แล้วเวลาไปเที่ยวสวนสัตว์ที่เยอรมันอะช้างก็จะเป็นช้างที่ยืนเฉยๆ หรือไม่ก็เดินไปเดินมาผอมๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ถึงกับผอมหรอก แต่ก็ไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรม ไม่ได้มีโชว์อะไรให้เราดู ก็คือเป็นช้างที่อยู่ตามธรรมชาติเดินไปเดินมาจะมีให้อาหารได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เมืองไทยเรามันคือแบบมีโชว์มีอะไรให้น่าสนใจด้วยไง แล้วบางอันมันก็แบบตลกมีช้างมาเต้นช้างเตะบอลอะไรเงี้ย มิกกี้ก็ดูสนใจแล้วก็ดูสนุกอยู่นะ
Gefällt dir bis jetzt?
Ja, ist gut.
วันที่เราไปเนี่ยถือว่าโชคดีเลยนะ เพราะว่าเรามาถึงก็คือได้ดูโชว์พอดีเลย คือเราอะออกจากกรุงเทพตอนเช้าๆใช่ไหมก็ไม่เช้ามากหรอกเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องไปรับพ่อเราที่สุพรรณก่อนใช่ไหม แล้วก็ค่อยขับมาที่นครปฐมขับมาที่สวนสามพรานอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบอ้อมไปอ้อมมาอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เวลานิดนึง คือใช้เวลาทั้งวันเกือบอยู่บนรถเลย แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรกันด้วยนะ ไม่ได้กินอะไรเป็นกิจจลักษณะอะไรเงี้ย แต่ว่ามาถึงแล้วก็คือได้ดูโชว์ช้างเลยพอดีเป๊ะนะ เพราะว่าพี่สาวเราเขาก็ดูคิวดูการแสดงอะไรเงี้ยในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ วันหนึ่งก็น่าจะมีโชว์ประมาณสองครั้งมั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาดูก็มาดูได้นะคะ แต่ว่าก็แนะนำให้ดูคิวดูอะไรในอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะ มันก็จะดีกว่าแล้วโชว์ก็คือค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาดูหรือว่าชาวต่างชาติอะไรเงี้ย คือโชว์มันมีตั้งแต่แบบตั้งแต่สมัยก่อนยุคแรกที่เขาไปจับช้างมาจากในป่านู่นนี่นั่นว่าเขาไปจับมายังไง แล้วก็เอามาฝึกยังไง แล้วก็มีโชว์เตะบอล มีโชว์เนี่ยสู้รบอะไรเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ ดูแบบว่ามีเอฟฟงเอฟเฟกต์ระบงระเบิดนะ แฟนเราบอกว่าตอนที่ระเบิดนี่คือความร้อนเข้ามาถึงตรงคนที่นั่งเลยนะ พี่สาวเราก็บอกว่าให้นั่งหน้าๆมันจะได้รับรู้ถึงความร้อนความอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรานั่งค่อนข้างหลังๆ แล้วก็ยังรับรู้ได้ถึงความร้อนเลยนะ คืออากาศมันร้อนอยู่แล้วด้วยไง แล้วตอนนี้มันเหมือนมีระเบิดความร้อนขึ้นมาบึ้มอีก มันก็เลยยิ่งร้อนไปกันใหญ่ก็เลยได้รับรู้ถึงอารมณ์เหมือนอยู่ในสนามรบเองเลยจริงๆอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็ บอกแฟนเราเล่าให้แฟนเราฟังว่าสมัยก่อนสมัยพี่เขยเราเรียนอยู่มัธยมอะไรเงี้ยโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาห้าเนี่ยเขาก็มีฝึกกระบี่กระบองนะ พี่เขยฉันก็เคยเล่นเคยแสดงอะไรแบบนี้นะเออแฟนเราก็ยิ่งตื่นเต้นสนใจเข้าไปใหญ่นะว่าในโรงเรียนทำไมถึงมีเรียนอะไรแบบนี้ด้วย แต่การแสดงเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่านานมากนะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ราวๆครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก็แสดงก็คือวนต่อกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีเสียงพากย์ภาษาอังกฤษแต่ว่า ระบบเสียงมันอาจจะไม่ดีมากนะเพราะว่าคือมันอยู่กลางแจ้งอะแล้วลำโพงก็คงจะเก่าแล้วอะไรเงี้ยเสียงมันก็จะแตกๆนิดนึงก็ฟังเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าก็สามารถดูท่าทางอะไรเข้าใจได้นะเนี่ย สู้รบกันเสร็จนู่นนี่นั่นก็มีแบบ จนทหารขิดหมดแล้วก็เนี่ยเขาก็มาให้เราถ่ายรูปนะแนะนำให้ถ่ายรูปกับช้างที่แบบทรงเครื่องเยอะๆที่เป็นช้างของกษัตริย์นะน่าจะสวยกว่าแต่ว่าเราอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนเหมือนเข้าไม่ถึงด้วยอะไรด้วยนะอันนี้ถึงตอนให้อาหารแหละ แฟนเราตอนแรกไม่กล้าให้นะเพราะว่าคือเรื่องทิปเรื่องเงินอะไรเงี้ยทีแรกแฟนเราไม่กล้าให้เพราะว่ากลัวช้างมันกินเงินเข้าไปเราก็บอกว่ามันไม่กินหรอกมันรู้ อันนี้ตอนแฟนเราไปถ่ายรูปนะมีความสุขมากรอยยิ้มพิมพ์ใจ ยิ้มจนเห็นฟันกระต่ายเลยนะมีความสุขจริงๆชอบมากไม่เคยใกล้ชิดช้างขนาดนี้มาก่อนเลยนะในชีวิต นี่นี่นี่จังหวะนี้ยิ้ม ยิ้มกลิ่มฟันกระต่ายออกมีความสุขมาก แล้วเขาก็มีอาหารมีกล้วยมีอะไรขายด้วยนะแบบว่าให้เราซื้อแล้วก็ให้ช้างกินเองกับมืออะไรเงี้ยแล้วก็ทิปอะไรก็คือให้ได้ตลอดนะแล้วช้างเขาก็จะแบบว่ามีทำทงทำท่ายกงวงขึ้นให้เราถ่ายรูปอะไรเงี้ย ดูมิกกี้มีความสุขเวอร์วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะเพราะว่าจำได้ว่าหลานเนี่ยต้องลาโรงเรียนไปนะเพื่อไปเที่ยวกับเรานะแต่ว่านักท่องเที่ยวก็คือพอสมควรเหมือนกันไม่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ถือว่าน้อยจนเกินไปอะไรเงี้ย ก็คือพอประมาณนะแล้วก็โชว์เนี่ยเขาจะทำสลับกันพอดีนะอย่างโชว์ช้างจบปุ๊บก็จะได้ไปดูโชว์จระเข้เลยทันทีอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้มีอาหารกล้วยขายสี่สิบบาทนะเป็นกล้วยแบบงอมๆเลยนะ นี่มิกกี้เดินเห็นปะช้างเยอะแยะเลยแล้วก็ข้างหลังก็เห็นปะมีต่างชาติคนนึงฝรั่งฝรั่งก็มีมานะ อันนี้เป็นตอนที่เราถ่ายรูปกับช้างนะกลัวมากเราอ่ะไม่ชอบสัตว์เป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์มาแต่ไหนแต่ไรแหละ กลัวรู้สึกว่ามันมันไว้ใจไม่ได้นะอย่างช้างถ้าเกิดมาอารมณ์เสียขึ้นมามันก็จะแบบจับเราเหวี่ยงได้อะไรเงี้ย และผิวพรรณอะไรก็คือแข็งมากเราเคยเห็นช้างใกล้ๆครั้งหนึ่งตอนที่เดินผ่านช้างที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์อะคือผิวมันหยาบมากแล้วก็ตัวมันใหญ่มากมันน่ากลัว เดี๋ยวครั้งหน้าต้องพาไปงานดอนเจดีย์บ้างตอนที่เรากลับไปไปไม่ตรงงานดอนเจดีย์สักทีนะอยากพามิกกี้ไปดูงานชนช้างที่ดอนเจดีย์มากน่าจะชอบนะน่าจะสนุกเพราะมันเป็นงานกลางคืนด้วยไงมันน่าจะไม่ร้อนมาก
เดี๋ยวเดียวเหรอ
Ja, ist
ฮะ
schon was Besonderes auf alle Fälle, ja.
Ich habe Angst, ich will nicht.
Ja, du hast erst noch gesagt, hast
เมื่อกี้เราถามมิกกี้ว่าชอบไหมอะไรอย่างงี้มิกกี้ก็ชอบนะ บอกว่ามันแบบว่ามันแบบพิเศษแตกต่างมาก ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย ก็ถูกใจกันไปนะอันนี้เป็นพ่อเรากับพี่เขยแล้วก็หลานนะถ่ายรูปกับช้าง ดูพ่อเราเหมือนกลัวๆช้างเหมือนกันนะและดูถ่ายและดูเสียวสันหลังแบบ มองเหลียวหลังไปเหลียวหลังมานี่แล้วถ่ายกับพ่อเรานะ กับพ่อเราเนี่ยไม่ค่อยได้ ออกมาเที่ยวกันเท่าไหร่นะคือพอคนแบบ เริ่มมีอายุมากขึ้นเขาไม่ค่อยอยากออกมาข้างนอกนะมารอบนี้เขาก็บ่นว่าไม่รู้ว่าจะพามานี่ไม่งั้นก็ปล่อยให้มากันมาเถอะแค่มาเยี่ยมเตี่ยก็พออะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจเตี่ยนะพอเราอายุเริ่มขึ้นเลขสามบางทีเราก็ขี้เกียจออกไปข้างนอกเหมือนกันนะอย่างทริปเนี้ยเราพามิกกี้มาเที่ยวใช่ไหมก็วางแผนกันค่อนข้างแน่นเราเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยเราร้อนมากมากันตั้งหลายคนมีเราหน้ามันอยู่คนเดียวคนอื่นเขาหน้าแห้งผิวดีกัน ไม่รู้ทำไมมีเราร้อนหน้ามันเดินหน้ามันอยู่คนเดียวนะ อันนี้เสร็จแล้วจากช้างนะคะ ก็เดินมาดูจระเข้คือมันโชว์มันต่อกันเลย เราถามมิกกี้ว่าชอบไหมอะไรเงี้ยดูโชว์ช้างก็คือชอบมากนะ แต่ว่าโชว์จระเข้มิกกี้บอกว่า คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าการแสดงแต่ละอย่างเหมือนมันทำให้จระเข้โกรธไง
Angst vor Krokodil.
Nee, die können ja nicht hier hochspringen.
Vielleicht.
Nee.
Guck mal da.
Die machen extra die Füße nach hinten, dass er nicht nach vorne springen kann. Schätze ich mal.
อย่างโชว์จระเข้อย่างเงี้ยมิกกี้มีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นการแบบ แกล้งจระเข้อะเหมือนทำให้มันโกรธหรือไม่ก็แบบ จับมันมาอ้าปากไว้เอาไม้จิ้มมันลากมันไปมาอะไรเงี้ยมิกกี้รู้สึกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบช้างมากกว่าแต่ว่า เราก็ไม่รู้มิกกี้ไม่เข้าใจหรือว่ามิกกี้ยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนโชว์ช้างอะมันก็ต้องช้างมันโดนจิกหัวอยู่นะมันถึงได้เดินไปเดินมาตามที่ควานช้างสั่งได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็ไม่อยากอธิบายให้มิกกี้ฟังนะเดี๋ยวจะเป็นการเสียใจกันเปล่าๆนะเพราะว่านางประทับใจอยู่ไงเราก็เลยเออปล่อยให้นางประทับใจต่อไปนะแต่ว่าโชว์จระเข้นี่ก็สนุกตื่นเต้นเหมือนกันนะอย่างเราเราไม่เคยดูโชว์จระเข้มาก่อนเคยไปดูจระเข้แบบตามที่มันว่ายน้ำดูตอนให้อาหารอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยดูโชว์อะไรแบบนี้มาก่อนแบบแบบมาเองอะนะเคยเห็นตามคลิปตามอะไรเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยเห็นกับตาเนื้อตัวเองว่ามันเป็นยังไงมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะแบบว่าเขาเอาหัวเข้าไปแหย่มือเข้าไปให้จระเข้งับแล้วก็ชักมือออกแล้วก็ล้วงมือเข้าไปในคอหอยจระเข้อะไรเงี้ยมันก็ดูหวาดเสียวเหมือนกันนะ ดูแล้วเหมือนแบบ ถ้าเกิดมันงับขึ้นมาจริงๆแล้วเราจะต้องมาเห็นภาพนั้นแบบเลือดสาดอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบว่าเป็นภาพที่โหดร้ายนะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะตื่นเต้นแปลกใหม่ ใครที่สนใจมาดูก็มาดูได้นะคะอย่าลืมดูรอบโชว์ด้วยนะจะได้มาแล้วไม่พลาดสักโชว์หนึ่งเลยเนาะเพราะว่าค่าเข้าเหมือนมันรวมไปหมดแล้วนะรู้สึกว่า เราจำไม่ได้ว่าคนละเท่าไหร่แต่ว่าเราจ่ายไปทั้งหมดพันสามอ่ะคนผู้ใหญ่คนไทยสามเด็กหนึ่งแล้วก็ฝรั่งหนึ่งอ่ะ
อุ้ยขาด
กับพี่จักเปิดลำคอ ลงมา
Eieiei.
พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว เปิดลำคอมาเห็นครับลงมา
Mm.
พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้ว ไว้ กับพี่จัก ได้ได้ พอแล้วคุณหมอพอแล้ว ไม่รอช้าแชทต้องเป็นครั้งที่สองนี่ครับผมถ่ายรูปกันได้เลยครับ พอแล้วคุณหมอพอแล้ว
พอแสดงจบเนี่ยเขาก็จะให้โยนเงินลงไปได้นะ เหมือนให้ทิปอะ แต่ว่ามิกกี้ไม่กล้าโยนนะเกรงใจ ขี้เกรงใจ ก็เลยยื่นลงไปให้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนะจะโยน เขาบอกให้โยนเข้าปากจระเข้นะ <laughs> มิกกี้น่าจะกะน้ำหนักเหรียญเมืองไทยไม่ถูกนะ มันก็เลยแบบเออโยนแล้วไม่เข้านิดนึงนะ ก็สนุกดีรวมๆแล้วว่ามิกกี้ก็ชอบแหละ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แต่ว่าอากาศก็ อากาศตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ อันนี้หลานเราน่าจะดูมาหลายครั้งแล้ว เพราะว่าพี่สาวเราพาเคยพามาแล้วนะ โชว์เขาก็สร้างสรรค์ดีนะเนี่ยมีนอนบนจระเข้ด้วยมีอะไรใหม่ๆเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดโชว์เดิมๆคนก็อาจจะไม่เข้ามาดูบ่อยๆเนาะ เนี่ยเราก็ดูกันจนจบไปแหละ เขาแสดงอะไรให้ดูเราก็ดูกันจนจบนะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปคือพี่สาวเราเชียร์ให้ขี่ช้าง ทีแรกอะเหมือนเราจะมีวันหนึ่ง plan ไว้ว่าจะไปอยุธยาว่าจะไปขี่ช้างที่นู่น เพราะว่าดูรีวิวมาว่ามันถูกประมาณร้อยเดียวร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยไม่เกิน แต่ว่าพี่สาวเราบอกว่าที่นี่ก็มี ให้ขี่ที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ย
มีคุณหมอเอ็มเก่า
Gefällt dir?
ครับ
Ja, schön.
นี่ โดยรวมก็มิกกี้ก็ถูกใจนะ อันนี้คือตอนซื้อตั๋วขี่ช้างนะ รู้ไหมที่นี่คือคนละหกร้อยเลยนะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงหกร้อยอะไรเงี้ย เพราะมันมีป้ายข้างหน้าติดร้อยห้าสิบ รู้ป่ะ แล้วตอนสุดท้ายเราอะ เรา เราคางแคงใจว่าทำไมมันถึงหกร้อยอะไรเงี้ย แล้วทำไมตรงนั้นติดร้อยห้าสิบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วคุณป้าคนที่เขาขายตั๋วเขาไปนั่งพักตรง ตรงข้ามคาเฟ่ตอนสุดท้ายที่เรากำลังจะไปอะนะ เขาไปนั่งตรงนั้นเราก็เลยไปถามเขาว่า เออ ทำไมมันถึงหกร้อยเหรอคะอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่ามันไม่เหมือนกัน อันที่เราขี่อะ คือมันจะทั้งไปทั้งกลับนานประมาณเกือบยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย มันก็เลยแพงนิดนึง ก็เลยเป็นราคาหกร้อยนะ อันนี้เราได้ขี่กับมิกกี้นะ ช้างที่เราได้ก็เป็นช้างที่มีอายุนิดนึงแล้วเราถามควานช้างว่าช้างเนี่ยอายุเท่าไหร่ เขาบอกสี่สิบห้าแล้วนะ แก่กว่าเราอีก เราก็มาขี่มันน่าสงสาร เราก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆเนาะ สองคนกับมิกกี้นะ มิกกี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะ เพราะว่าไม่เคยขี่นะ แต่มิกกี้ก็บอกว่ามันนั่งยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันแบบโคลงเคลงอะไรเงี้ย
Ja, es ist schon anstrengend.
Der läuft nicht so rund.
ตอนที่เราขึ้นมานั่งตอนแรกๆรู้สึกเกร็งๆเหมือนกันนะ คือช้างอ่ะเหมือนเรายืนดูช้างเงี้ยมันไม่ได้ตัวใหญ่มาก แต่พอเราขึ้นไปขี่ช้างจริงๆแล้วคือช้างมันตัวใหญ่แล้วก็ตัวสูงจากพื้นมากนึกออกปะเหมือนเวลาเราขึ้นไปนั่งบนช้างแล้วเหมือนเรานั่งอยู่ที่สูงๆที่รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากสำหรับเราเหมือนกันนะ สำหรับเราคนที่กลัวช้างด้วยอะไรเงี้ย กลัวหมายถึงกลัวสัตว์เกือบทุกอย่างอะไรเงี้ย ที่มาขี่ช้างวันนี้ก็มาเป็นเพื่อนมิกกี้นะ เพราะว่ามิกกี้ชอบช้างแล้วก็อยากแบบเปิดประสบการณ์ให้มิกกี้นิดนึงนะ มิกกี้จะได้มีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งหน้าอาจจะไม่มาขี่แล้วนะคะ อาจจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ ด้วยความที่มันเออหลายตังค์ด้วย แล้วก็สงสารช้างด้วยเนี่ย มันไม่อยากเดินแล้ว มันไม่ยอมเดินนะ มันคงเหนื่อยอะ แล้วก็ครั้งหน้าเราก็จะพามิกกี้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะ ก็คือเปิดถือเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เฉยๆนะ แล้วก็ตรงก่อนที่จะขึ้นช้างอะเขามีป้ายติดไว้ว่าห้ามให้ทิปแต่เราไม่เห็นอะไรเงี้ย แล้วก็คือควานช้างรู้สึกมันเหมือนเขากดดันเราเหมือนกันนะ แบบว่าแบบเดินดีๆ เดี๋ยวเจ๊เขาให้ทิปนะ ทำดีๆ เดี๋ยวเจ๊เขาให้ทิปอะไรเงี้ย แล้วช้าง แล้วช้างเหมือนเขาก็แบบทำให้ช้างมันมันอ้อนๆเราอะไรเงี้ย เหมือนให้ยื่นงวงออกมานู่นนี่นั่น แล้วก็เหมือนกดดันเหมือนกันว่าให้เราให้ทิปอะไรเงี้ย แล้วตอนแรกเราไม่เห็นป้ายไงว่าห้ามให้ทิป เราเลยให้ไปอีกสองร้อยนะ ก็เท่ากับรอบนี้เท่าไหร่อ่ะ คนละคนละหกร้อยก็เป็นพันสองใช่ไหม แล้วบวกทิปอีกสองร้อยก็เป็นพันสี่
Elefant ist schon fünfundvierzig Jahre alt.
Oh, der ist ja alt.
Älter als uns zwei.
Ja. Zusammen.
Ja.
Deswegen läuft er auch nicht mehr so gut.
Hm. Ja, ich denke normalerweise so.
Ja. Hat wahrscheinlich auch Schmerzen beim Laufen. Reiten die anderen jetzt auch noch hinterher, oder?
Anderen? Meine Familie?
Ja.
Nee, nur wir zwei.
Ah, ich dachte.
Ich denke, die war schon. Meine Schwester bestimmt.
Ja, ich dachte, der Junge. Oder so.
Der Junge will nicht, hat auch Angst wie ich.
Aha, ne?
Hat alle Angst.
Oh.
Wirklich wie im Wald.
Mhm.
Was bedeutet das Schild? Darf nicht <laughs> Elefanten sitzen.
Ja. Schild ist dann komisch.
Denkst du, dass dein Urlaub musst du sowas machen? Oder ja, habe ich schon gesagt, oder?
Ja, im Allgemeinen gehört das ja irgendwie dazu, oder machen das dann viele, ja. Mit so einer Elefantenattraktion, sowas in der Art. Ja.
ข้างหน้าก็คือครอบครัวเรามายืนรอนะ คือไม่มีใครขี่ช้างกับเราเลย มีเรากับมิกกี้สองคนเท่านั้นนะ
Oh, mit was? Gut, dass du links sitzt.
แฟนเราเห็นน้ำตกรีบบอกเลยนะว่าโชคดีที่เธอนั่งด้านซ้ายนะ นางจะได้ไม่เปียก อืม รักกันมากเนาะ แต่ว่ามันไม่เปียกนะคะ เราถามควานช้างแล้วเขาบอกว่าไม่เปียก มันแค่เป็นเหมือนอุโมงค์น้ำเฉยๆ
Also wenn es nur bergab geht, ist
อันนี้ตอนลอดอุโมงค์น้ำนี่คือถ่ายรูปสวยมากเลยนะ พี่สาวเราก็วิ่งไปวิ่งมาถ่ายรูปให้เราอยู่นะ นี่ นี่ตอนลอดอุโมงค์น้ำนะ บรรยากาศดีต้นมงต้นไม้อะไรเยอะเลย สนุกอยู่นะ หรือรอบหน้าจะไปขี่ที่อยุธยาอีก จะได้แบบบรรยากาศเป็นแบบ
Ja.
วัดโบราณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
Ja. Aber die Strecke ist eigentlich relativ weit.
นี่ นี่พี่สาวเราพี่เขยนะ ดักถ่ายรูปให้เราอยู่
Hab ich verstanden. Ja, ja. Kein Bargeld mehr. Ja. Da sind noch mehr unterwegs.
เวลาคนไปขี่ช้างเนี่ย เราจะถ่ายคลิปตัวเองยากเนาะ เราก็จะถ่ายรูปตัวเองยาก ก็เลยมักจะถ่ายคนอื่นนะ สังเกตเนี่ย เราก็ถ่ายคนอื่น แล้วคนอื่นก็ถ่ายเราเหมือนกันนะ เป็นการเหมือนแบบให้บรรยากาศว่าเออมาขี่ช้างจริงๆนะนู่นนี่นั่น
Also, are you have fun?
คนที่นั่งผ่านไปเมื่อกี้เป็นคนน่าจะฟิลิปปินส์นะ เพราะว่าเราพูดภาษาไทยกับเขาแล้วเขาไม่เข้าใจ แล้วเราก็เลยถามเขาเป็นภาษาอังกฤษว่าเออสนุกไหมอะไรเงี้ย
เก่งเมื่อยไปหมดเลย เมื่อยตูด เก่งไปเอง
ปล่อยตัวตามสบายเลยครับ เจ๊ทำบุญในค่าอาหารร้อยสองร้อยวันนี้ค่ากันแล้ว
Hier, das Blümchen, das du magst.
อาหารเลยวันนี้ค่ากันแล้วเสียกันละพี่พลังด้วยเออเดี๋ยวป้าพลังด้วย
อันนี้ก็คือตอนที่เราวนกลับมาที่เดิมนะคะตอนที่เราขึ้นนั่นแหละ
Schwarze Klebepappe.
แล้วก็เนี่ยพอเราลงมาเสร็จแล้วควานช้างก็ให้ช้างอ้อนนะ ให้เราให้ติปนะ เราก็เลยให้ไปสองร้อยดูมันทำดิ ดูมันอ้อน ดูมันออซอนะ เอางวงมาอ้อนนะ เราก็เลยเออให้ไปอีก ทีแรกให้ไปร้อยหนึ่งแล้วเราก็ให้อีกร้อยหนึ่งนะ ดูมันทำ ดูมันทำงวง งวงช้างมันน่ารักเหมือนกันนะ มันดูเป็นนิ่มๆนะ แต่จริงๆแล้วไม่นิ่มนะแข็ง
Was, nochmal hundert?
เป็นผิวหยาบๆ แต่ ช้างเขาทำออซงออซอได้นะ
Was ist denn das? zweihundert Ich dachte zweihundert.
ก็เสร็จแล้วหลังจากตรงนี้นะคะ ก็คือหิวกันแล้วแหละ ทั้งครอบครัวนะ ทั้งเราด้วยอะไรเงี้ย ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย ก็เลยเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อนะคะ นี่ทางเข้าคาเฟ่นะ จริงๆแล้วอ่ะ เราควรจะมาคาเฟ่ก่อน เพราะว่าพอเข้าคาเฟ่แล้วเหมือนมันจะได้ส่วนลดทางเข้า ทางเข้าข้างหน้า ทางเข้าสวนสามพราน แต่เราไปเข้าทางสวนสามพรานแล้วมาเข้าคาเฟ่มันก็เลยไม่ได้ส่วนลดนะ แนะนำให้มาที่นี่นะคะ
Bestellt oder?
ก่อน
Ich habe noch belegt.
อาหารก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะ น้ำแก้วละร้อยสองร้อยนู่นนี่นั่น อาหารก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยก็เข้าใจได้มันเขาน่าจะเสียค่าเช่าที่อะไรต่ออะไร
Hm.
แล้วมันก็เป็นที่ท่องเที่ยว ด้วยอะไรเงี้ย
So, ja, in so einem Park ist sowas manchmal.
แต่ พอเราคือรับไม่ได้เลย ให้ดูค่าอาหารไม่ได้เลย ดูแล้วเครียด อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกของเราเลยนะ
Rüberkommen.
แบบจริงๆจังๆนะ สงสารมิกกี้เหมือนกัน คือมิกกี้เป็นคนกินข้าวตามเวลาเนาะปะ เช้ากลางวันเย็น แล้วพอมาเที่ยวกับเราเหมือนเรากินเมื่อหิวอ่ะ ก็เลยสงสารนางเหมือนกัน แต่ก็ระหว่างทางก็มีแวะซื้อนู่นนี่นั่นกิน พี่สาวก็ซื้อกล้วยคงกล้วยแขกอะไรเงี้ย
อันนี้เข้ามาในคาเฟ่นะที่ สวนสามพราน สั่งเป็นส้มตำน่ากิน พี่สาวสั่งเป็นผัดกะเพราให้ลูกไม่เผ็ด ของข้าวหมูเทริยากิไก่เทริยากิค่ะพี่ชาย Kann ich ein bisschen essen von dir?
Ja, klar, mein Schatz.
Scharf.
ตามสไตล์เนาะผู้หญิงก็ต้องขอชิมอาหารผู้ชายเหมือนกัน ข้าวก็อร่อยอยู่แต่อาหารก็ไม่ได้ปริมาณเยอะมากนะคะ ส้มตำก็โอเค อาจจะเค็มไปนิดนึงเพราะว่าเราสั่งเป็นตำไทยไข่เค็มเนาะพอกินไข่เค็มเข้าไปด้วยมันอาจจะเค็มเกินไปนิดนึงแต่ว่ารวมๆคืออร่อยดีนะได้อยู่ อาจจะหิวด้วยอะไรด้วยนะมิกกี้ก็ลองชิมส้มตำนะ โชคดีที่นางฝึกกินอาหารไทยมาเยอะแล้วนะก็เลยกินได้เกือบทุกอย่างนะ
Ich habe Eier hab ich noch nicht probiert. Hähnchen schmeckt ja, aber es ist auch relativ fest, das Fleisch, oder?
Gut oder nicht gut?
Wenn es ein bisschen weicher, besser.
Der Trinkgeld geben.
ตอนแรกพี่สาวกับเตี่ยเราก็เดินดูกันก่อนนะ แล้วเราก็เหมือนนั่งอยู่ข้างในเฝ้าของแล้วก็เฝ้าอาหารให้พี่สาวเรา แล้วพอพี่สาวเราเข้าไปเราก็เลยออกมาข้างนอกบ้างนะคะ มีกิจกรรมที่มิกกี้ชอบอีกอย่างหนึ่งคือชอบปลาคาร์ฟชอบปลา ชอบสัตว์ ชอบปลานี่มีความสุขมากเห็นปะปลาคาร์ฟนี่ก็ชอบ เวลาไปพักที่ไหนโรงแรมที่ไหนหรือว่าวัดที่ไหนหรือว่าที่ไหนที่มีปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยมิกกี้จะชอบดูแบบเป็นพิเศษ แล้วก็นั่งสนใจเรื่องพวกนี้นะ ที่บ้านก็มีหนังสือเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับอะไรเงี้ย จะมีความสุขเป็นพิเศษนะดูดิ
Nee, steht hier nicht. Die ist langsam, oder?
Ja, täusch dich nicht, die haben es sind schnell mit dem äh, Kopf. Hat er Angst. Werden da freiwillig bei die Hühner rein?
Wer?
Ja, wer da? Frage. Macht doch keiner.
Aber die Hühner ist, ist gesünder als die Kaninchen, ne?
Ja.
กระต่ายในนี้ดูสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูดิมันเหมือนมันป่วยๆเนาะแบบขนร่วงอาจจะเพราะว่ามีเด็กๆเข้าไปเล่นกับมันเยอะเกินนะ กระต่ายรับไม่ไหว จากตรงนี้เราก็สามารถให้อาหารช้างแล้วก็ขี่ช้างได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดอาจจะสองร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเนี่ยแหละนะ แต่ว่าเท่าที่เราถามคุณป้าคนขายตั๋วมาเขาบอกว่ามันเอ่อราคาต่างกัน เพราะว่าระยะทางมันต่างกันนะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลือกนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีช้างให้ชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะ มิกกี้ก็ดูอีกแล้วชอบดูนะ ดูไปเรื่อย แล้วก็ตรงนี้ก็มีสัตว์อย่างอื่นอีกนะ มีแพะ มีแกะ มีวัว มีควายอะไรด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ ไม่ได้มีแค่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะ นี่เด็กก็มีความสุขนะ มิกกี้ก็มีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่แค่เด็กๆนะ เห็นช้างก็ถ่ายรูปนะ ตอนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ที่เราเคยไปกับมิกกี้ตอนนู้นน่ะนะ ยังไม่ได้ดูสัตว์ใกล้ขนาดนี้เลย อันนี้เป็นกระต่ายอีกแล้ว แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นแพะหรือแกะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาผูกเชือกไว้ไม่ให้มันวิ่งชนกันหรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะ เขาผูกแบบแยกกันไว้แบบนี้นะ แล้ววันที่เราไปก็คือโชคดีบรรยากาศมันจะครึ้มๆหน่อย มันไม่ร้อนมากเหมือน ไม่ร้อนมากเหมือนปกติของเมืองไทยอ่ะ ถือว่าโชคดี นี่ นี่วัวควายก็แมลงเยอะนิดนึงนะ พวกแมลงวันอะไรอย่างงี้ เราที่ไม่ชอบสัตว์ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นมันแรง แต่คนที่ชอบแบบมิกกี้ก็คือชอบนะ เคยเดินผ่านคอกม้าด้วยกันบอกเราบอกเหม็นมากเลย มิกกี้บอกเหม็นตอนไหนไม่เหม็นเลย อันนี้ตอนจะกลับนะคะ ก็มาให้อาหารปลาอีก แต่ว่าปลาที่นี่มันเป็นปลาเรียบร้อยอะ แบบให้อาหารมันก็จะค่อยๆกิน ไม่แบบ ไม่แย่งกัน ไม่ทำให้น้ำกระเด็นอะไร ปกติที่อื่นน้ำมันก็จะกระจายเลยใช่ไหม แต่ที่นี่เป็นปลาเรียบร้อยนะ พี่สาวเราก็บอกว่าปลาที่นี่มันเรียบร้อย มันค่อยๆกิน ไม่กระตกกระตากนะ มิกกี้ก็ชอบอีกแหละ ชอบเหมือนเดิมนะ กิจกรรมหลักคือให้อาหารสัตว์ ทีแรกมันมีถีบเรือเป็ดได้ด้วยอะไรที่เนี้ย ทีแรกก็อยากถีบอยู่ พี่สาวเราก็นำเสนออยู่ แต่ว่าคือเหมือนเรามาค่อนข้างเย็นมันจะปิดแล้วทีเนี้ยก็เลยเวลาไม่พอนะ ก็เลยทำกิจกรรมได้เท่านี้นะคะ นี่พี่สาวหลานเราก็ให้อาหารปลาเหมือนกันนะ อยู่จนเกือบจะปิดเลย น่าจะออกเป็นกลุ่มสุดท้ายเลยนะ อ่ะ มิกกี้ดมอาหารทำไมนะ <laughs> นางบอกกินเหมือนปลา ก็อาหารปลาทำมาจากปลาหรือเปล่า ปลาเล็กๆ นี่ ปลาเยอะนะ ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่มากๆอ่ะ แล้วค่อนข้างเชื่อง พี่เขยเราคือเอามือล้วงไปจับหัวปลาได้เลย มันเชื่องมากอ่ะ มากๆเลยนะ หลังจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปกินอาหารกันนะ ก็เลย search อาหารเนี่ยแหละ ร้านอาหารใกล้ๆเนี่ยแหละ ก็ได้เป็นร้านอาหารแถวๆนี้มานะ ที่แรกพ่อเรานำเสนอ ร้านแถวๆลาดบัวหลวงอะไร เป็นร้านปลาเผาอะไรสักอย่าง แต่ว่าเหมือนเวลาเราไม่พอนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือจะมืดแล้วไหนจะต้องขับรถไปอีกกว่าจะได้กินนะ หิวกันพอดีก็เลยหาใกล้ๆนี่แหละ แล้วก็เจอนะ อันนี้ก็คือล็อตสุดท้ายแล้วเดินชมบ่อจระเข้นะ เป็นครอบครัวสุดท้ายนะ ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มันมีสวนสัตว์อย่างอื่นด้วย มีสิงโต มีอะไรด้วยนะ อันนี้เป็นทางออกนะคะ ตอนที่เราเดินเข้ามาตอนแรกนั่นแหละ บรรยากาศเหมือนงานวัดมาก นี่เป็นครอบครัวสุดท้ายของจริงนะ เดินจนแบบว่า เดินจนไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วอ่ะ มันก็มีปลาอย่างอื่นอีกด้วยนะ มีปลาตัวขาวๆ ไม่รู้เหมือนกันปลาอะไร ให้ชม ให้ให้อาหารอะไรเงี้ย บรรยากาศมันก็สวยดีร่มรื่นดีเนาะ ต้นมงต้นไม้ก็คือต้นใหญ่มาก มีเสือด้วยเห็นไหม มีเสือ มีลิง มีสิงโต แต่ลิงก็อยู่ในกรงแคบนิดนึงนะ นี่ปลาที่เราบอกปลาขาวๆนะ มิกกี้ก็จะรู้จักหมดว่ามันอยู่ในตระกูลอะไรอะไรแบบเนี้ย ชอบดูปลานะ อันนี้เป็นสิงโตนะ
แต่มันแคบอะของมันอะอ๋อไม่แคบมีทางออกเล็ก
อืม
มันทำไมได้ดูใกล้จังวะ
พอออกมาจากสวนสัตว์นะก็มาร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนี้เขาอยู่ริมแม่น้ำเลยบรรยากาศดีมาก
มากินร้านอาหารชื่อบ้านร่มไม้ ชื่อบ้านร่มไม้สายน้ำนครปฐม
เราก็สั่งไม่อั้นเลยนะ เพราะว่าอยากกินอาหารไทยมาก ตั้งแต่มายังไม่ได้กินอาหารไทยแบบดีๆเลยอะไรเงี้ย เราก็สั่งเป็นตำปูม้ามั้งแล้วเตี้ยเราอยากกินเนี่ยแปะซะปลาช่อน แกงส้มนะ แล้วก็เรามิกกี้สั่งเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ แล้วก็มีปลาทับทิม เอ๊ะ ไม่ใช่ปลากระพงทอดน้ำปลานะ มียำทะเลอีก แล้วก็ตอนสุดท้ายมาเราจะสั่งยำถั่วพลูอีกนะ เพราะว่าอยากกินชอบกินยำถั่วพลูไม่ได้กินนานแหละ อาหารก็น่ากินรสชาติก็ดีนะคะ นี่ แล้วก็สั่งตำปูม้าเนี่ยนะที่บอก อาหารคือรสชาติโอเคเลย แล้วก็ไม่แพงนะ หมดที่เราสั่งเนี่ย ประมาณสองพันกว่าบาทเอง กินกี่คนเนี่ย ผู้ใหญ่ห้าเด็กหนึ่ง แต่เด็กก็คือไม่ค่อยกินหรอก แต่ว่าคือได้เลยราคาก็คือไม่แพงนะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสวนสามพรานมากนะ ก็เป็นทางกลับบ้านพอดี แล้วก็รสชาติก็ถูกใจมิกกี้อยู่นะ เตี้ยเราก็ชอบถูกใจแกงส้มนะ ไม่ยอมกินอย่างอื่นเลยกินแต่แกงส้ม ชอบ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยร้านเขาแบบเขาใจดีอะเราอยากทำอะไรก็ได้เหมือน <laughs> ลูกค้าวันนั้นอาจจะไม่เยอะด้วยก็เลยเป็นโชคดีของพวกเรานะ แล้วก็ก็เลยอาหารมันเหลือมันมีพวกข้าวเหลือหัวปลาเหลืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้ปลาได้เลย ตรงโต๊ะที่เรานั่งมันอยู่ติดติดกับแม่น้ำพอดีไงเขาบอกว่าโยนให้ปลาได้เลย แล้วก็โยนเลยนะ โยนลงไปแล้วปลามันก็แย่งกัน แล้วก็ให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นยำถั่วพูที่สั่งมาตอนหลังนะอร่อยเลย นี่นะตอนที่ให้อาหารปลาสนุกกันใหญ่เลยนะหลานก็โยนข้าวให้หัวปงหัวปลาอะไรมันชอบหมดนะ แต่เราสังเกตที่ปลามันชอบที่สุดคือเนื้อปลานะ ปลาชอบกินปลานี่มิกกี้เอาแล้ว เอาข้าวให้ปลาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ว่านะ พนักงานก็บอกว่าให้ได้เลยค่ะ มันกินอะไรเงี้ย แบบดีอะเสร็จแล้วเราก็นั่งรถกลับบ้านนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่มิกกี้ขับรถในเมืองไทยนะ บอกให้เปิดไฟเลี้ยวเปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปในเมืองไทยของเราด้วยนะ บ๊ายบาย